สวัสดีค่ะ ดึกแล้วยังไม่นอนนะคะ เตรียมเครื่องแกงไว้ค่ะ ปกติจะทำเครื่องแกงทานกันเองนะคะ ไม่ได้ไปซื้อข้างนอกค่ะตำใส่กระปุกไว้เลยนะคะ เวลาจะแกงอะไรก็แค่ไปเอามาค่ะ เอามาแกงได้เลยนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้มันก็จะมีการล้างอย่างสะอาดนะคะ ตะไคร้ปลูกเองค่ะ หลายๆอย่างนะคะที่เราปลูกเองไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ไม่ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นนะคะ พอเราเอาส่วนผสมทั้งหลายมาผสมกันนะคะ แล้วเอาไปล้างให้สะอาดเนี่ยนะคะ แล้วเอามาทำเนี่ยเครื่องแกงจะมีความสดใหม่แล้วก็หอมนะคะ หอมอร่อยด้วยค่ะทำแกงอะไรก็อร่อยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อค่ะ คนสมัยก่อนนะคะเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนนะคะตำเครื่องแกงได้เสียงดังนะคะ ลูกสาวบ้านนั้นนะคะ จะมี ผู้ใหญ่เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไปสู่ขอทันทีเลยนะคะ เพราะว่าการตำเครื่องแกงเสียงดังเนี่ยจะทำกับข้าวอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้กระปุกใหญ่เลยค่ะ กินได้หลายมื้อเลยนะคะ เครื่องแกงที่เราผสมเองนะคะ จะเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รสชาติถูกใจค่ะ สาเหตุที่เราต้องมาตำกลางคืนนะคะ เพราะกลางคืนเนี่ยจะมีความเงียบสงบนะคะ เราตำเครื่องแกง เบาๆก็ได้ยินเสียงดังกันทั่วเลยค่ะ อย่างน้อยก็คงจะมีคนบอกว่าบ้านนี้ลูกสาวเขาทำกับข้าวอร่อยแน่นอนเลยค่ะ